ไปเห็นกลอนกูแต่งเนาะ แขนพิการด้วยข้าก็มากพอ ซ้ำเป็นคอกัญชา ยิ่งเสียหลาย
บ้านข้อยนั้นชื่อว่าวัฒนาภิรมย์ อยู่ตำบลบุฮม และอำเภอเชียงคาน และเป็นคนเมืองเลย และบ่เคยเกี่ยงงาน และเฮ็ดเวียกวนไป และบ่ได้ขี้คร้าน ข้อยละเป็นคนหมั่นคนขยัน
เอา MV พ่อเกม เพื่อไปลงยูทูบได้เนี่ย
โอ้ย นางอยู่นะ บ่ให้ผมนอนนาว่า มา ตาก็มี
ที่มาเที่ยวบ่ขาด
เฮ้ย เอาไปลงยูทูบเด้
มีอันเด้อกะให้ จากคนไปบ่อัน โอ้ พ่อแม่พี่น้อง ข้อยรับรองว่ามัน คันไปจี้มาหา มาเด้อมาซุมกัน ถ้ามามีอันนั้นนี่ละสวรรค์
เอาะกระแตกับเอาะนกกับปะเลือด
โย โย
มาแม่ มาแม่ ละฟ้าวมาละให้ไว บอกไว บอกไว บ้านบ่ใหญ่เป็นบ้านน้อย แต่เรื่องใจนี่ละจัดให้บ่เคยถอย ละบ่แม่น
พ่อเกม เนี่ยไปลงยูทูบ เอาะลีลา
อย่าให้เสีย ให้กินฟรีอยู่ฟรี โย โย โย
โอ้ย แซ่บหลายเลยว่ะ
ให้คนบุญ
คันที่มาแล้วมามื้อนี้ มาอยู่มากินอยู่พี้ คันที่มาแล้วมามื้อนี้ มาอยู่มากินอยู่พี้
ชื่อบ่า
โย
แซ่บหลาย แซ่บหลาย แซ่บหลาย
โย
บ้านข้อยละไทยคนละเว้านัวหัวม่วนละเฮ็ดสวนหมดปี ปลูกมะม่วงหมากขามลิ้นจี่เงาะทุเรียนก็มี เศรษฐกิจดีและมีแต่รายได้ เป็นบ้านนอกคอกนาและอยู่ตามประสา แบบสวนสาวไฮ่ตั้งความหวังเอาไว้ สู้ดิ้นรนต่อไป ต้องมีมื้อของเฮา
เชื่อบ่
นั่งเอ้ย นั่งเอ้ย
โย่ เมา บ้านเฮา
มาแม่ มาแม่ ละฟ้าวมาละให้ไว บอกไว บอกไว บ้านบ่ใหญ่เป็นบ้านน้อย แต่เรื่องใจนี่ละจัดให้บ่เคยถอย ละบ่แม่นของข้อยละจัดไปละอย่าให้เสีย ให้กินฟรีอยู่ฟรี
โอ้ย โอ้ย
โย
หมุน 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 หมุน
มาอยู่มากินอยู่พี้ คันที่มาแล้วมามื้อนี้ มาอยู่มากินอยู่พี้
อุ้ย เซิงแม่ปุ๋ยหมุนแม่ ลงยูทูบแล้ว ไปจบแล้ว มึงจะออกยูทูบเบอร์
บอกไปเล่นคำมันน่ะ
บ้านข้อยละไทยคนละเว้านัวหัวม่วนละเฮ็ดสวนหมดปี ปลูกมะม่วงหมากขามลิ้นจี่เงาะทุเรียนก็มี เศรษฐกิจกำลังมีแต่รายได้ เป็นบ้านนอกคอกนาและอยู่ตามประสา แบบสวนสาวไฮ่ตั้งหวังเอาไว้ สู้ดิ้นรนต่อไป
ต้องมีมื้อของเฮา
อย่าเด้อ อย่าเด้อ อย่าเด้อ
เชื่อบ่ เอา เซิง
ต้องมีมื้อของเฮา แท้แน่นอน แม่นบ่
แท้ แท้ เอาไว้ เอาไว้ มวยได้เลยก็ได้เนี่ย
บาโท จงพอดีอ่ะ
พวกนี้กูเด้อ
จงไว้